โอเค อัดต่อนะคะ หลุด เพราะว่ามันหมดนะ เป็นวันแรกที่เห็นวิญญาณน่ากลัวขนาดนี้ก็เลยกล่าวอย่างที่ดิฉันเล่าให้ท่านฟังเนี่ย ข้าพเจ้าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าฝากกายถวายชีวิตเป็นลูกของพระพุทธพระธรรมเป็นพระสงฆ์เป็นลูกของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู แล้วก็น้อมบารมีท่านสอนน้อมท่านซ้อนกายสังขารเราหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู ข้าพเจ้า ถ้าจะตายณขณะที่นั่งสวดมนต์อยู่ก็ขอให้มันตายไปเลย กล่าวปุ๊บน้อมแล้วก็ขอท่านซ้อนปุ๊บ ความกลัวสุดๆจุดนั้นนะคะ มันค่อยๆจากที่ใจมันเต้นเร็วๆมากๆเหมือนใจมันจะกระดอนออกมาจากหัวใจอ่ะ มันค่อยๆเต้นลงมาปึ๊กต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 ึ๊กเป็นระดับปกติหลังจากนั้นมาดิฉันน่ะ ไม่ค่อยกลัวอะไรและทีเนี้ยเมื่อเราไม่กลัวเราจะเห็นเราจะปล่อยอารมณ์เรา ในการนั่งได้เบาขึ้น นิ่งขึ้นสว่างขึ้นหรือเพลินขึ้นเวลาเราปล่อยอารมณ์ที่เราก้าวผ่านความกลัวไปได้มันจะเข้าไปในระดับ สมาธิที่ลึกขึ้นนะคะอันเนี้ยเล่าให้ฟังถ้าสมมติว่าใครกลัวๆอยู่เวลาเรานั่งสมาธิหรือว่าเราสวดมนต์อยู่ก็ตามเนี่ยค่ะ ถ้าเราเห็นอะไรปุ๊บปั๊บปั๊บหรือว่าเรารู้สึกได้ว่ามีอะไรเข้ามาใกล้ๆตัวเราเนี่ยเราจะขนลุกขนพอง กระดูก ขนหรือว่าอะไรแบบหัวเราเนี่ยผมเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันตั้งชันหมดเลยเพราะว่ามันเป็นพลังงานที่แบบ เย็นเข้าไปในกระดูกเลยเนี่ยเราจะรู้สึก กลัวมาก ถ้าใครที่ ก้าวผ่านอารมณ์นี้ได้อะค่ะว่าข้าพเจ้าจะสวดต่อไปจะทำต่อไปจะนั่งต่อไปจนกว่าข้าพเจ้าจะได้กำหนดเวลาที่ข้าพเจ้าจะออกจากสมาธิเนี่ยท่านจะค่อยๆเห็นความก้าวหน้าถ้าท่านก้าวผ่านความกลัวได้นะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยหยุดเลยก็คือหยุดสวดณวันนั้นเลยเมื่อคืนเนี่ยค่ะดิฉันน่ะ ด้วยความที่ดิฉันเห็นขนาดนั้นนะคะที่แสงสว่างหรืออะไรก็ตามโลกวิญญาณที่ตั้งแต่ดิฉันสวดมนต์มาเมื่อคืนเนี่ยเป็นอะไรที่ดิฉันแปลกใจมากเลย ดิฉันมานั่งดูเวลาละค่ะดิฉันแบบเปิดเปิดเสียงเพลงบรรเลงเนาะ ในเสียบเสียบเสียบสมอนทอกค่ะเสียบหูอ่ะดิฉันมาสวดจบปุ๊บเนี่ยดิฉันไม่อยากออกจากการนั่งสวดเลยแต่ว่าดิฉันคิดว่าโอ้มันน่าจะดึกแล้วก็ออกดีกว่า ออกมาดูเวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาทีบอกว่า เป็นครั้งแรกที่ทำได้หนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาทีเพราะว่าวันก่อนรู้สึกเคลิ้มๆแล้วรู้สึกว่าข้าพเจ้าอยากสวดมนต์สักสองชั่วโมงนั่งสวดมนต์เนี่ย สักสองชั่วโมงแต่เมื่อคืนได้หนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาทีบอกว่าหุ้ย มันเพลินขนาดมาผ่านมาหนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดแล้วเหรอฉันไม่เคยทำได้ขนาดนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยรู้สึกทึ่งมากเลย <laughs> นะคะ โอเค มาฟังพี่เขาพูดต่อไปนะคะเขาบอกว่าน้องนาคคะช่วงหลวงตาบรรยายธรรมเวลาที่เมลเบิร์นเนี่ยจะห่างจากไทยสามชั่วโมงก็คือมันจะเดินเร็วกว่าไทยสามชั่วโมง ก็จะช่วงเดือนตุลาเนี่ยจะห่างจากไทยสี่ชั่วโมง เวลาที่เร็วกว่า เวลาที่นี่เร็วกว่าค่ะ คือช่วงเวลาที่สำคัญมากเลย บางครั้งเนี่ยพี่ไม่สามารถรอได้ มันจะง่วงมาก อาทิตย์หนึ่งทำได้สัก สองถึงสาม วัน วันไหนไม่ได้สวดก็จะมีอาการรู้สึกแปลก พี่ต้องตั้งจิตบอกหลวงปู่ทุกวันค่ะว่า ขอฟังหลวงตาบรรยายธรรมและสวดย้อนหลังในตอนเช้า และช่วงที่นอนภาวนา ก็ขอให้เป็นกระแสเดียวกันกับวัดถ้ำเมืองน่านและสาขาในทุกๆวันก่อนนอนค่ะ ขอให้ปูแผ่ไปโดยอัตโนมัติ ฝันเห็นผีทุกๆคืนเลยค่ะ ตื่นมาก็น้อมปูแผ่ให้ย้อนหลังค่ะ บางครั้งก็รู้สึกเพลียค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ ก็ทำแบบนั้นแหละค่ะ นอกจากขอปูขอให้ นอกจากขอปูแล้วขอให้ลูกในนอนหลับฝันดี ก็จะเห็นผีนิดๆหน่อยๆค่ะ น้องน่านมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ถ้าพี่จะสวดมนต์พร้อมหลวงตาม้า บรรยายธรรมย้อนหลังในทุกๆวันก็ได้พลังงานเย็นค่ะ แล้วก็ จากวัดถ้ำเนี่ยได้พลังงานเย็นเพราะว่าไม่ใช่ไลฟ์สดแต่จากเราเนี่ยพลังงานสดนะตอนนั้นเขาก็โลกวิญญาณที่อยู่บริเวณที่เรา ที่เราอยู่เนี่ยเขาได้บุญด้วย แล้วก็ตามที่เรากำหนดไปว่าเรากำหนดไปตรงไหนบ้างนะทุกครั้งที่เราสวดมนต์เนี่ยขอเอ่อขอให้พลังงานไหลไปตรงไหนก็โลกวิญญาณแถวนั้นก็อาจจะได้บุญด้วยอะไรเงี้ยนะคะ นั่นแหละ พลังงานก็จะไม่เหมือนตอนที่ไลฟ์สดไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนกัน โลกวิญญาณเขาเหมือนต้องการช่วงนี้มากจนบางครั้งก็รู้สึกดุ และโมโหพวกเขาไป พวกเขาไม่เข้าใจว่าเรามีกายธาตุ ร่างกายต้องการพักผ่อน เพราะด้วยเวลาที่แตกต่างกันนะคะ พี่ก็มานั่งทุกข์อีกรักโลภโกรธหลงก็ไม่ลดลงเลยพี่ก็ไปคุยกับหลวงปู่อีก <laughs> สงสัย คือโลกวิญญาณเขาต้องการช่วงเวลาที่ไลฟ์สดมาก จนบางครั้งรู้สึกดุและโมโหพวกเขาไป พวกเขาไม่เข้าใจว่าเรามีกายธาตุร่างกายต้องพักผ่อนทำไมเราถึงรู้สึกว่าเขาต้องการมากมันเป็นลักษณะแบบไหนคะหรือว่าทำไมเราถึง รู้สึกดุ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราสวดมนต์เนี่ย อันนี้ดิฉันจะเล่าให้ฟัง เราสวดมนต์ถ้าเราสวดแบบกรรมฐานนะคะ เราจะ สวดทุกอิริยาบถที่ระลึกได้ใช่ไหมคะและทุกครั้งที่เราสวดมนต์เนี่ยทุกอิริยาบถที่ระลึกได้เนี่ยจิตเราเน่ะเราจะต้องตั้งจิตว่าทุก คนที่สวดมนต์ในทั่วทุกมุมโลกนะวันนี้หรือตลอดเวลาเนี่ย ขอให้แสงบุญต่างๆเหล่านั้นจากพวกเขาเนี่ยมายังกายสังขารเรา เพราะว่าแต่ละคนสวดไม่พร้อมกัน บางคนสวดแบบกรรมฐานเหมือนดิฉันให้สวดกรรมฐาน เราก็จะสวดตลอดเวลาทุกจิตทุกครั้งที่เราลึกได้ เราจะไม่ค่อยถือว่าแวบไปก็แวบไปแป๊บๆแล้วก็กลับมา แล้วทุกคนเนี่ยก็จะสวดอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ทุกคนสวดเนี่ย เราขอน้อมบุญบารมีพลังงานของพวกเขาเนี่ยผ่านมายังกายสังขารเรา แล้วเราก็แผ่ออกไป เพราะเราสวดด้วย เราน้อมมาแผ่ออกไป เราน้อมมาแผ่ออกไป ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนว่าเราอะได้สวดพร้อมกับหลายๆท่าน ที่สวดอาจจะเป็นไลฟ์สดที่เขาไปรวมกันหลายๆร้อยคนก็ได้ เพราะว่าด้วยการแบบทำแบบกรรมฐานน่ะ มันไม่ไม่ได้มีช่วงกำหนดเวลา มันจะต้องไปโดนสักช่วงเวลาหนึ่งที่เขาสวดไลฟ์สดพร้อมกันนะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยเข้าใจเนาะ เข้าใจ แต่บางคนถ้าสวดเป็นช่วงๆเนี่ย อันเนี้ยอาจจะขอเวลาไปจับเป็นกลุ่มๆกับช่วงคนที่เขาไลฟ์สดกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นเลยจะต้องไปโกรธหรือโมโหเหล่าโลกวิญญาณเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าเราสวดเนี่ยเราน้อมพลังงานจากทุกทุกคนมาอยู่แล้ว มันผ่านตัวเราเยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนสวดตลอดเวลานะเอาง่ายๆคนนั้นสวด คนนี้สวด คนนั้นสวด คนนี้ไม่สวด คนนั้นสวดอะไรเงี้ยนะ คนนี้สวดเป็นเวลาเราก็ไปร่วม มันจะมีช่วงเวลาของเราไปร่วมกับเขา หรือว่าสวดแบบกรรมฐานมันต้องไปโดนช่วงของเขาอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เลือกเวลาใช่ไหมคะ มันจะต้องไปโดนช่วงที่เขาสวดแบบกรรมฐานกัน หรือว่าช่วงเวลาที่เขาไลฟ์สดกัน บางคนเขาสวดแบบกรรมฐาน เราก็เขาก็ตั้งจิตแผ่อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปขอน้อมจากทุกๆคนที่เขาสวดเวลาไหนก็ตามเนี่ยมาอย่างที่กายเรา แล้วก็แผ่ออกไป มันก็เหมือนไลฟ์สดนะนะคะ มันก็เหมือนเราได้น้อมพลังงานจากหลายๆคนมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ ฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเลยต้องไปโกรธเขาว่าเนี่ยฉันไม่สวดเวลานี้แล้วเธอรู้สึกไม่ดีฉันโมโหเธอหรือว่าอะไรก็ตาม ไม่จำเป็น ถ้าเราพิจารณาให้ลึกซึ้งเราจะเข้าใจเลยว่าเราสวดทุกวินาทีแล้วคนที่เขาตั้งจิตแผ่อยู่แล้วเนี่ย ก็พลังงานเขาไหลอยู่ตลอดเวลา ก็เอามาที่ตัวเราสิ ตัวเราแล้วก็แผ่ออกไป ไม่ใช่เราตัวเราคนเดียวสวดและแผ่คนเดียว น้อมมาหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านทำวัดเย็นที่ท่านตสวดตามวัดต่างๆ หรือว่าพลังงานที่เป็นวัดถ้ำที่สวดคาถาจักรพรรดิ ครูบาอาจารย์อื่นท่านก็ทำวัดเย็น เราก็จะสามารถขอน้อมพลังงานทุกๆพระองค์ที่ท่านทำบุญกุศลไว้เนี่ย ทุกบุญกุศลทุกบุญทานบารมีที่เขาตั้งจิตแผ่อยู่แล้วเนี่ยของสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมาที่ตัวเราได้ อันเนี้ยแนะนำให้ฟังแบบเข้าใจนะคะแนะนำแบบให้ฟังแบบเข้าใจไม่ใช่พี่คนเดียวนะหมายถึงว่าหลายๆคนที่เขาสวดมนต์ที่เขาปฏิบัติธรรมอยู่นะคะนี่แหละท่านก็เลยบอกว่าให้เราน้อมพลังงานของทุกๆพระองค์มาที่พลังงานท่านยังวิ่งอยู่ของมนุษย์ทุกคนที่เขาสวดมนต์ทำบุญทำทานที่เขาตั้งจิตแผ่ไปทั่วสามแดนโลกธาตุให้น้อมมาที่ตัวเราแล้วเราก็เป็นตัว เสารับคลื่นสัญญาณแล้วก็แผ่ออกไปเพราะว่าเราก็สวดอยู่แล้วทุกขณะจิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยให้มองเข้าใจตามความเป็นจริงแบบนี้นะคะเนาะ อันเนี้ย เล่าให้ฟังนะคะเล่าเล่าให้พี่ฟังด้วยเล่าให้คนอื่นฟังด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะและทีเนี้ยเขาบอกว่า รักโลภโกรธหลง ก็ไม่ลดลงเลยอันนี้อยู่ที่ตัวเรานะไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะคะหนึ่งรักเนี่ยรักเรื่องอะไรโลภเนี่ยโลภจากสิ่งไหนโกรธโกรธเพราะใครโกรธเรื่องอะไร หลงเรื่องอะไรอะไรเงี้ยนะอยู่ที่ตัวเราถ้าทำแบบกรรมฐานได้แล้วพิจารณาในทุกวันน่ะไม่ว่าจะ ดิฉันไม่ค่อยอยากแนะนำว่าใช้เวลานะดิฉันบอกว่ามันอยู่ที่ความตั้งมั่นความเพียรของการปฏิบัติแต่ละคนแล้วพิจารณาตามความเป็นจริงเวลาเราพิจารณาธรรมที่อยากจะเข้าใจธรรมจริงๆเราอย่า เราอย่ามีข้อยกเว้นให้ตัวเองค่ะว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่หว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่หว่าเฮ้ยเราต้องเข้าใจว่าทำไมฉันเป็นแบบนั้นวะแล้วทำไมฉันถึงเป็นแบบนั้นเรื่องที่ทำให้โกรธคือเรื่องอะไรวะเนี่ย แล้วถ้าโกรธแล้วเนี่ยฉันน่ะเบนกระแสได้ไวไหมแล้วฉันเข้าตามใจเข้าใจตามความเป็นจริงไหมทำไมฉันโกรธเขาทำไมวะเนี่ยทำไมฉันต้องสร้าง กรรมไม่ดี กับเขาไว้วะเนี่ย เราเมื่อเราคิดโกรธใครเนี่ยเราก็แผ่บุญให้เขาแผ่บุญให้โลกวิญญาณที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขาแผ่บุญให้เขาทุกวันขออโหสิกรรมเขาทุกวันยิ่งโกรธมากยิ่งต้องขออโหสิกรรมทุกวัน หรือว่าถ้าจะหลงหลงเรื่องอะไรโลภนี่คือโลภเรื่องอะไรทำไมฉันถึงโลภอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตอนนี้ฉันก็มีอยู่แล้วนี่หว่าปัจจัยสี่กิน มีกินมีใช้มีเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคฉันก็ไม่ได้ลำบากนี่หว่าอะไรเงี้ยให้เราพิจารณาแต่ละข้อที่เราเป็นตามความเป็นจริงอย่ามีข้อยกเว้นอย่าเข้าข้างตัวเองถ้าเราจะปฏิบัติธรรมแล้วเห็นความ ก้าวหน้า เราจะต้องพิจารณาตามความเป็นจริงนะคะ นั่นแหละแล้วเวลาอารมณ์พวกนี้เข้ามาเนี่ยเบนกระแสได้ไวไหมถ้าใครทำแบบกรรมฐานจริงๆอารมณ์มันจะค่อยๆเบาบางรักโลภโกรธหลงมันเบาบางลงนะคะ อันเนี้ย ดิฉัน เล่าในลักษณะของ อารมณ์ที่เราไปแตะต้องเรื่องเหล่านี้จริงๆนะคะแต่บางคนเนี่ยจริตไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเป็นคนขี้อิจฉาอู้อิจฉานี่แน่นมากเลยทั้งที่แบบรู้นะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ก็ เห็นไม่ได้เห็นเขามีแล้วก็อิจฉาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบางทีเป็นคนขี้หงุดหงิด ไม่อยากหงุดหงิดเลยว่ารู้สึกอารมณ์ไม่ดีว่ารู้สึก กายร้อนสังขารร้อนรู้สึกจิตใจมันห่อเหี่ยวหงุดหงิดมากเลยไม่อยากเป็นแต่ควบคุมไม่ได้ เนี่ยบางคนขี้อิจฉาบางคนขี้หงุดหงิดบางคนขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ยนะเราเมื่อเรารู้อารมณ์เหล่านี้เราจะต้อง อันดับแรกพิจารณาไม่ออกเชื่อดิฉันต้องเบนกระแสมันไวๆเวลาอารมณ์พวกนี้เข้ามากระทบหลังจากนั้นอ่ะมันจะเริ่มพิจารณาเป็นของมันเองนะคะเนาะ อันเนี้ย อันนี้เล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังกับทุกๆคนนะคะ และทีเนี้ยก็บอกว่าและเรื่องหัวข้อที่จะพิสูจน์นี่ก็คิดไม่ออก คิดออกบ้างไม่ออกบ้างว่าจะพิสูจน์เรื่องอะไรดี อยู่กับสามีสองคนแกก็ไปทำงานพี่ก็จะปลีกวิเวกมากเพื่อนก็ไม่มีไม่ค่อยยุ่งกับใครค่ะสงบดีก็เลยไม่รู้จะพิสูจน์กับใคร สุดท้ายนี้ขอให้น้องนาฏ ปราศจาก มีความดีปราศจากความทุกข์ด้วยประการทั้งปวงเป็นที่รักของโลกวิญญาณและญาติธรรม ทุกท่านตลอดไปสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ ก็ จริงๆแล้วน่ะยิ่งเราอ่ะอยู่คนเดียวอะค่ะ หนึ่งเรามีเรื่องโกรธเรื่องอะไร สอง เราไม่ได้มีภาระอะไร ทำไมเราถึงหงุดหงิด สามมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากทำไมถึงทุกข์ พิจารณาตามความเป็นจริงนะคะ พิจารณาตามความเป็นจริงแล้วก็พิสูจน์เนี่ยก็พิสูจน์ได้หมดเลยว่าโลกวิญญาณได้บุญขอให้มาบอกในฝันนะคะหรือว่าวันนี้ สามีมาบ่นเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องงานเลยก็แผ่บุญให้เขาแผ่บุญให้โลกวิญญาณที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขาเทพเทวดาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขาขอให้เขาผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นไปได้ ขอแผ่บุญให้กับ ที่ทำงานเขาถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม มันพิสูจน์ได้เยอะมากถ้าเราอ่ะปฏิบัติธรรมไปแล้วเนี่ยค่ะแบบกรรมฐานเนี่ยยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำตลอดเวลาแผ่เมตตาหูตาจมูกลิ้นกายใจดูทีวีดูหนังดู YouTube ดูอะไรก็ตามที่มันเป็นบุญกุศลแผ่บุญไปพิจารณาไปเก็บบุญไปบันทึกบุญไป หลายวันหลายเดือนหลายปีแล้วจิตมีพรหมวิหารสีในการแผ่เมตตาเนี่ยใจมันจะร่มเย็นเป็นสุขใจมันโอเคไม่ข้องแวะกับผู้อื่นก็จริงแต่มันก็จะไม่วุ่นวายสับสนกับผู้อื่นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะยิ่งอยู่กับสามีแค่สองคนยิ่งแบบไม่ค่อยมีเรื่องอะไรอะนะคะกินก็มีกินสบายก็สบายอยู่คนเดียวไม่ค่อยมีเรื่องกระทบหูสักเท่าไหร่แล้วเราก็มาสังเกตว่าทำไมฉันหงุดหงิดหงุดหงิดจากสามีหงุดหงิดจากคนทางบ้านหงุดหงิดจากลูกเต้าหงุดหงิดจากอะไรนะคะโอ้พิสูจน์ได้เยอะมากเลยนะคะพิจารณาใจพิจารณาตัวเองพิจารณาสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราว่าทำไมเราเป็นแบบนี้ แล้วเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วฉันจะทำยังไงเพื่อให้ฉันหยุดอารมณ์นั้นได้ก็คือการภาวนา พิจารณา เมื่อพิจารณาเห็นข้อบกพร่องตัวเองแล้วก็ หยุดอารมณ์นั้นได้ด้วยการภาวนาแล้ว ไม่ใช่ว่า มาแบบ เวลามีเรื่องอะค่ะต้องตามเท่าทันให้ไวๆนะคะถ้าเท่าทันไม่ไวนะเราจะติดอารมณ์นั้นไปนานมากเลยบางทีจนหลายชั่วโมงอะค่ะบางทีจนข้ามนะเห็นหน้าผัวนี่แบบ อารมณ์ไม่ดีเลยเงี้ยมันไม่ใช่อะค่ะถ้าเราแบบปฏิบัติแบบกรรมฐานล่ะเราจะไม่ค่อยติดอารมณ์อย่างอื่นเราจะติดอยู่กับความภาวนาติดอยู่กับการแผ่เมตตาจากหูตาจมูกลิ้นกายใจที่กระทบทีวี YouTube หรืออะไรก็ตามติดอยู่กับการแผ่เมตตา ติดอยู่กับการอนุโมทนาบุญ บางทีก็ ติดอยู่กับ การสละอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบบางทีจิตคิดได้นะบางทีก็ภาวนาอย่างอื่นไปที่ไม่ใช่คาถาพระมหาจักรพรรดิบางทีก็ภาวนาไตรสรณคมบางทีก็พิจารณา กายวันนี้รู้สึกไม่สบายเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ทำไมกายมันเสื่อมโทรมนู่นนี่นั่นพิจารณาเยอะๆมากเนี่ยคือการที่จะมีปัญญาเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากการถ้าเป็นตัวดิฉันเองเริ่มมาจากการภาวนาดิฉันได้ปัญญาจาก การภาวนาตอนแรกคิดไม่ออกหรอกค่ะก็ภาวนาไปแผ่เมตตาไปอนุโมทนาบุญไปอะไรก็ไม่เห็นคิดว่ามันเป็นบุญ อะไรก็สัมผัสได้บ้างในความฝันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันนะคะ นั่นแหละ ถ้าใครแบบบอกว่าปฏิบัติแบบกรรมฐานแล้วรักโลภโกรธหลงไม่ลดเนี่ยดิฉันว่าต้องไปดูแล้วว่ามันเป็นรักโลภโกรธหลงจากเรื่องอะไรจากสิ่งอะไรอะไรเงี้ยนะ ถ้าใครที่แบบทำแบบกรรมฐานมาสี่ห้าปีแล้วบอกว่าสิ่งต่างๆไม่ลดลงเลยคุณหน้าดิฉันว่ามัน มันน่าจะยากอ่ะมันไม่น่าจะไม่ใช่แบบนั้นมันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่เป็นอะไรลึกๆอยู่แล้วเราไม่ไปแก้ปมตรงนั้นมากกว่านะคะเราก็แค่แบบเราก็แค่สวดไปแผ่แผ่แผ่บุญไปอนุโมทนาบุญไปโดยที่จิตเราไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริงนะคะเนาะ มันมีวางได้เยอะอะถ้าทำแบบกรรมฐานมันวางได้หลายอย่างเลยนะคะอันเนี้ยไม่ใช่จากตัวเองอย่างเดียวนะจากน้องตัวเองด้วยจากคนที่เราคุยด้วยจากน้องหลายๆท่านด้วยจากคนที่เพิ่งมาสวดด้วยก็บอกเออพี่นาฏมันก็วางได้หลายอย่างนะใจมันก็เริ่มมีความสุขมุมเล็กๆของมันน่ะมุมเล็กๆของความสุขนะคะ ความหงุดหงิดด้วยความที่ท่านสอนว่าอย่าอยู่กับอารมณ์ไม่ดีมันก็เริ่มแบบเบนหนีกระแสความหงุดหงิดได้ไวขึ้นรู้เนื้อรู้ตัวได้ไวขึ้นว่าตอนนี้เรื่องอะไรกระทบอยู่แม้แต่ด่าลูกด่าหลานน่ะจิตมันไม่ได้ด่าด้วยนะคะปากมันด่าจบก็คือจบอะไรเงี้ยนะจิตมันไม่ได้แบบเคืองโกรธหลายชั่วโมงเลยมันจะไม่เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะอันเนี้ยการพิจารณา ท่านเลยบอกว่าให้เราพิจารณาจากตัวเราเองเวลาเราปฏิบัติธรรมพิจารณาใจอันดับแรกอย่าเพิ่งไปพิจารณาผู้อื่นพิจารณาใจว่าปฏิบัติธรรมมาแล้วใจมันได้อะไรเนี่ยเริ่มต้นเบสิกจริงๆก็คือพิจารณาใจนะคะว่าความรู้สึกหงุดหงิดมันน้อยลงไหมใจมันเย็นไหมใจมันสบายไหมใจมันเวลามีเรื่องอะไรเข้ามากระทบมันเบนมันเบนได้ไวไหมได้ยินผัวพูดเรื่องอะไรได้ยินลูกบ่นเรื่องอะไรได้ยิน อะไรที่ไม่สบ ไม่ประสบไม่ ไม่พอใจอ่ะมันมันเบนได้ไวไหมนะคะเวลากระทบแล้วมันกระทบแล้วมันจับอยู่หลายชั่วโมงไหมอันนี้ท่านให้เราพิจารณาจากตัวเราเป็นหลัก อย่าเพิ่งพิจารณาสิ่งอื่นหลังจากนั้นเราถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะต้องใจมันจะต้องได้ใจมันจะเย็นมันจะเบามันจะมีความ เมตตา ต่อตนเองและผู้อื่นนะคะนั่นแหละก็ ให้กำลังใจนะคะพี่ให้กำลังใจเพราะว่าฟังพี่เขียนมานี่ก็น่าจะ อาจจะมีข้อติดขัดอยู่ให้ไปแบ่งออกมาทีละข้อทีละข้อทีละข้อว่าทำไมฉันเป็นแบบนั้นฉันสบายอยู่ฉันไม่ได้ทุกข์อะไรมากฉันทุกข์จากเรื่องอะไรแล้วฉันได้ทำแบบที่ครูบาอาจารย์สอนได้จริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ให้กำลังใจนะคะเราก็แนะนำได้เฉยๆนะคะเราไม่สามารถที่จะไปทำให้ท่าน ก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นได้ถ้าท่าน ไม่ได้ทำเองเนาะท่านจะต้องพิจารณาแล้วก็ ปลดล็อกเป็นเป็นแต่ละข้อแต่ละข้อไปเองนะคะ โอเค ยาวแล้วเนาะคะ เอ๊ะเขาคุยเรื่องอะไรกันเดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่ ก็เดี๋ยววันนี้ น่าจะมีแค่นี้เนาะเอามีอยู่อีกสักเรื่องสองเรื่อง เอามาเล่าพรุ่งนี้ต่อนะคะ <laughs> มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวเอาเรื่องนี้เรื่องสุดท้ายนะคะอันนี้เขาเพิ่งเขียนเข้ามา ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณ กัญญาร้อยลานะคะพี่เขา สนับสนุนช่องมานะคะก็ ขอให้ได้บุญกุศลจากทุกบุญทุกกุศลที่น้องได้ทำนะคะขอให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขนะคะพี่ก็ ดีใจที่พี่ได้มาปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ชีวิตครอบครัวเริ่มเห็นความ เย็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าทุกครั้งที่ได้ยินเสียงในคลิปทุกครั้งที่อ่านข้อความของน้องนาฏมันเกิดความปลื้มปิติสุขอย่างบอกไม่ถูกค่ะ เอ่ออย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะน้องนาฏขอให้น้องนาฏและครอบครัวพ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสาธุบุญก็ขอบคุณพี่นะคะขอให้พี่จงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะก็ ดีใจมากๆเลยที่คนที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาไม่ว่าในชาติภพใดก็ตามที่มาเจอกันแล้วสามารถ มีความสุขได้ในระดับหนึ่งนะคะก็นั่นแหละอยากให้ทุกท่าน จงมีความตั้งมั่นนะคะใช้ชีวิตทางโลกด้วย แต่ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตจิตใจความคิดคำพูดการกระทำกำหนดภพชาติได้ก็มาปฏิบัติธรรมแนะนำให้ทำแบบกรรมฐานนะคะเพื่อที่จะได้ มี บุญกุศลมากขึ้น เปลี่ยนแปลง เห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้เร็วมากขึ้นนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะ มีหลายท่านมากเลยที่รู้สึกติดอยู่ในใจนะคะ ว่าทำไมเรารู้สึกคุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในกับพี่หลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากให้ เราแต่เราด้วยความที่ดิฉันเป็นคนไม่ค่อยคุยหลังไมค์นะคะ ฉะนั้นดิฉันก็เลยรู้สึกว่าตั้งจิตให้เขาเอาว่าเออคนนี้รู้สึกรู้สึกคุ้นกับคนนี้มากเลยตั้งจิตให้เขาว่าขอให้เขามีความตั้งมั่นมีความสุขในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเราก็ ไม่รู้จะบอกเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็บอกผ่านทางคลิปแล้วกันนะคะ ก็ให้กำลังใจพี่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูนะคุณตาคุณยายนะคะ เอฟ ซี เค เอฟ ซี ที่เป็นญาติธรรมที่มีอายุ สูงๆนะคะ อายุมีคุณวุฒิวัยวุฒิเยอะกว่าเรานะคะ ก็สิ่งที่ลูกหลานสามารถแนะนำได้ก็คือให้แบบปฏิบัติธรรมเนาะ ก็ขอให้จิตตั้งมั่นอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ เหมือนวันก่อนเนี่ยคุยกับแม่ แม่บอกว่าแม่บอกพ่อนะคะ ให้ภาวนาพุทโธพุทโธนะ เจ้าต้องภาวนาพุทโธเด้ เวลาเจ้านอนลงอ่ะ อย่านอนไปซื่อๆ พ่อก็เลยบอกว่าก็ภาวนาอยู่แต่ส่วนมากนะก็ลืมอะไรเงี้ย อยากภาวนาอยู่แต่ก็ลืม <laughs> บอกว่าโอ๊ยขนาดพุทโธสั้นที่สุดแล้วพ่อพ่อก็ยังลืมอยู่อะไรเงี้ยนะคะ นั่นแหละ ก็ อยากให้ทุกท่านที่เข้ามาดูเราสามารถทำได้นะคะ อยากให้ทุกท่านมีความเชื่อ โอ้ยโลกวิญญาณเยอะมากเลยค่ะ เทพเทวดาเวลาเราสวดมนต์ทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะ นะคะ เขารู้เขาเห็นนะคะ เขาก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย โลกวิญญาณสัมภเวสีก็มาน้อมรับบุญด้วย พี่ชายเมื่อคืนคุยกับแม่นะ พี่ชายบอกว่าแม่เนี่ยบ้านหลังเนี่ยร้อนมากเลย บ้านหลังใหม่ที่เขาไปเช่านะ เพราะตอนนี้ยังทำบ้านตัวเองไม่เสร็จอยู่ บ้านหลังใหม่นี่ร้อนมากเลยแม่ เวลานั่งอยู่ในเหงื่อแบบตกซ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 กเลย เปียกหมดเลย แล้วนอนกลางคืนก็นอนไม่ค่อยได้ แม่ก็เลยบอกว่ามันก็ดูไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะ แม่ไปเยี่ยมเขามาเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวาน ก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะ แม่ก็แบบ เอ่อเล่าว่าข้างหลังหมู่บ้านเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นหนองน้ำ แล้วทีเนี้ยเขาเอาดินอะมาถม แล้วก็ใครมาถมก็สร้างบ้านใส่ ใครมาถมก็สร้างบ้านใส่ เอาทำใครทำมันนะ เราบอกว่า เฮ้ย มีน่าแหละ โลกวิญญาณอะ พวกสัมภเวสีอะค่ะ พวกผีอยู่กับน้ำอยู่กับบริเวณนั้นมันเยอะ เขาบอกว่ามันไม่ปกตินะ เวลาอยู่แล้วรู้สึกมันร้อน มันกระสับกระส่ายอะค่ะ มันไม่ไม่ร่มเย็นอะ เราบอกว่าด้วยความที่พี่ชายเราเนี่ยสวดมนต์ทุกวัน สวดทำวัดเย็นนะคะ ทุกวันทั้งเช้าและกลางคืน เช้ากลางคืน สวดเป็นชั่วโมงอะค่ะ สวด ไล่เลี่ยกับดิฉันเลย สวดเป็นชั่วโมงแล้วสวด แล้วก็แผ่บุญนะคะสวดแล้วก็แผ่บุญให้กับเหล่าโลกวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลน่ะดิฉันบอกว่ามันก็ไม่แปลกเลยที่ดิฉันฟังเมื่อคืนนะมันไม่แปลกเลยที่แกจะร้อนนะเพราะว่าโลกวิญญาณมารุมมารุมแล้วก็มาน้อมรับบุญเยอะ มาน้อมรับบุญเยอะแล้วเนี่ยคนที่สวดน่ะจะรู้สึกได้สัมผัสได้นะคะเขาบอกว่าโอ้อยู่นี่ไม่ไหวหรอกแม่ร้อนมากเลยเช่าอยู่ได้คงไม่นานหรอกเดี๋ยวคงต้อง ทำบ้านให้เสร็จไวๆแล้วค่อยไปอยู่บ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า ตัวเองเพิ่งมาอยู่มาอยู่ได้ยังไม่น่าจะเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ มันครึ่งครึ่งเดือนยังไม่ถึงเดือนสิเข้ามาเดือนที่แล้วนะคะตอนกลางเดือนแล้วก็ต้องเป็นกลางเดือนแต่นี้ที่จะเป็นเดือนหนึ่งนะคะแกรู้เลยว่ามันร้อนสวดมนต์แล้วร้อนนอนไม่ได้อย่างเงี้ยนะสวดมนต์แล้วแบบ ไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่ว่าเป็นเป็นที่พระคาถานะเป็นที่เหล่าโลกวิญญาณเขามาน้อมรับบุญเยอะด้วยความที่ตัวเองแผ่บุญและตัวเองก็ไม่ได้มองเห็นไงตัวเองแค่ใช้ความรู้สึกความตั้งมั่นในการปฏิบัติธรรมอยากแผ่บุญอยากสวดมนต์ให้เหล่าโลกวิญญาณทั่วๆไปนะคะนั่นแหละก็จะเป็นแบบนี้ ดิฉันบอกว่าโอ้แม่ก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าแม่มองไม่เห็นแต่แม่ก็เชื่อในบาปบุญอยู่แต่แม่มองไม่เห็นโลกวิญญาณก็เลยไม่ค่อยเชื่อแต่เราฟังแล้วเรารู้เลยว่า มันเป็นสถานที่ที่ใหม่ที่เพิ่งเข้าไปอยู่แล้วข้างหลังก็เป็นหนองน้ำมาก่อนโลกวิญญาณ อยู่แถวนั้นโลกวิญญาณอยู่บริเวณนั้นมันเยอะนะคะ แหละเวลาคนไปสวดมนต์ปรับภพภูมิที่ใหม่ๆจะรู้สึกมีปฏิกิริยาอยู่ที่ว่าบริเวณนั้นมีวิญญาณที่ตกภูมิสะสมกันเยอะมากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เล่าให้ฟังสนุกสนุกไปโอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะเรื่อง ราวที่เหลืออยู่เอามาเล่าพรุ่งนี้นะคะถ้าญาติธรรมท่านใดมีเรื่องอยากนำมาเล่าสู่กันฟังก็นำมาได้นะเราจะได้เอามาแชร์กันได้มา เล่าให้กันฟังเพื่อเป็นแรงกำลังใจในการปฏิบัติธรรมต่อไปนะคะ วันนี้ก็ยาวแล้วนะคะบุญใดกุศลใดที่ดิฉันได้ทำมานะคะก็ขอแผ่ให้กับทุกท่านที่ดูเราอยู่เนาะ ใครที่มีความทุกข์ที่เข้ามาเจอกันและก็ ขอให้สามารถก้าวผ่านจากทุกข์นั้นได้นะคะ ขอให้มีความ เจริญนะคะ อยากก้าวผ่านจากทุกข์ต้องปฏิบัติธรรมนะต้องปฏิบัติถ้าใครเชื่อดิฉันนะให้ไปทำแบบกรรมฐานยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำแผ่เมตตาอนุโมทนาบุญบันทึกบุญ ไปสักปีหนึ่งแล้วค่อยมาเขียนเล่าให้ดิฉันฟังนะคะ แต่ถ้าใครที่ ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วชีวิตทางโลกดีอยู่แล้วก็อย่า ใช้แต่บุญเก่าเนาะสะสมบุญใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะสามารถกำหนดทิศทางเราได้ว่าเราจะไปแบบไหนนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราขอบคุณทุกท่านที่เขียนมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องการปฏิบัติธรรมขอบคุณทุกท่าน ในการที่ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะดิฉันก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ ไม่ จะพยายามจะไม่ทิ้ง <laughs> พยายามจะไม่ทิ้งทุกท่านไปนะคะแต่แต่จะทำคลิปแบบนี้แหละมีคนฟังก็ ก็ดีไม่มีฟังก็ไม่เป็นไรเราจะทิ้งไว้ทิ้งคลิปไว้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเผื่อมีใครได้มีบุญสัมพันธ์มาเจอกันเผื่อได้ช่วยเหลือพวกเขาได้นะคะโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ